กานต์ ร่ายยาวหมดความเสียใจเมื่อรู้ว่าเสือทำแบบนี้หลังถูกแม่ฟ้อง เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในครอบครัวที่หลายคนลุ้นให้แม่ลูกคืนดีกันเร็วๆก่อนจะร้าวลึกไปมากกว่านี้สำหรับเรื่องราวของครอบครัวเสกโลโซกับกรณีของกานต์ วิภากรกับลูกๆเสือกวางที่มีเรื่องผิดใจกันถึงขั้นฟ้องร้องเป็นคดีความทั้งแม่และลูกต่างไม่มีใครยอมใครล่าสุดกานต์ วิภากรได้โพสต์อีกครั้งหลังทราบว่าเสือเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาโดยการโพสต์ร่ายยาวผ่านทาง ไอ จี มีใจความว่าแม่ไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่แม่ทุ่มเทแม่ไม่เคยหวังอะไรตอบแทนแม่ไม่เคยปิดบังอะไรลูกเลยแม่ไม่ใช่คนดีลูกไม่เคยสนใจแม่เองต่างหากคนข้างๆลูกเอาข่าวเก่าๆแม่ให้ลูกดูลูกกลับอายที่มีแต่คนด่าแม่และรังเกียจแม่ขยะแขยงแม่เรียกแม่ว่ามันพ่อนัดไปกินข้าวสามคนลูกกลับบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็แอบตามไปแม่ไม่ใช่คนที่สันดานนั้นลูกไม่เคยรู้จักแม่เลยแม่ฟ้องลูกเพื่อให้เราได้พบกันคุยกันลูกกลับหลอกลวงแม่แล้วมาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาลูกบอกทุกคนว่าจะไม่ยอมไกล่เกลี่ยจะสู้คดีแม่อุตส่าห์บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการแค่อยากเจอหน้าเขาถึงไม่ได้คุยกันก็ไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาแต่ลูกๆเกลียดและรังเกียจแม่ถึงขนาดไม่ยอมไกล่เกลี่ยมาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาในเมื่อลูกต้องการแบบนั้นตำรวจก็จะสรุปสำนวนส่งอัยการฟ้องทันทีคุกมันไม่ได้น่าอยู่นะและที่สำคัญแยกขังชายหญิงลูกแม่กลายเป็นคนที่โง่ไปได้ไงขนาดนี้แม่ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าการทำหลักฐานเท็จพยานเท็จฟ้องเท็จปลอมแปลงเอกสารเป็นอาญาแผ่นดินปล่อยไปตามกรรมแค่นี้ลูกก็บาปกรรมมหันต์มากแล้วค่ะแม่จะไม่เตือนลูกอีกแล้วเจอกันที่ศาลแม่หมดความเสียใจแล้วเพราะลูกรังเกียจว่าแม่ต้อยต่ำลูกๆสูงส่งก่อกรรมทำบาปเองแม่ช่วยอะไรไม่ได้เลยแม่ส่งลูกเรียนมาจนจบแม่ต่ำๆคนนี้แหละที่ห่วงทุกคนช่วยเหลือทุกคนถ้าจะเพิ่งรู้ว่าแม่ต่ำก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ทุกอย่างที่ทำคือทำให้ครอบครัวอยู่รอดแต่ลูกกลับรังเกียจแม่ยังไงก็แพ้คดีแม่ในศาลแน่นอนลูกเลือกเองมันไม่มีทางรอลงอาญาทุกคดีหรอกมันต้องพลาดแน่ๆเงินต่ำๆของแม่ไหนว่าจะคืนลูกผู้ชายพูดโกหกไม่ดีเลยนะคะแม่ต่ำๆคนนี้ไม่เคยมีคำว่าโกหกแค่นี้แม่ก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้วบ้านแฟนเห็นประกาศว่ารวยแล้วทำไมไม่คืนเงินแม่เพราะแม่เดือดร้อนมากโควิดงานแทบไม่มีค่าใช้จ่ายสูงมากกรุณาคืนเงินแม่ด้วยแล้วอยู่กันให้มีความสุขนะคะลูกขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ